ใจด้วยนะครับสิบสิบหกประตูแล้วนะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
ก็ ก่อนอื่นว่าทุกครั้งที่มาเยือนอะไรมันไม่ใช่เกมง่ายแต่ว่าเราก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแม้เราจะโดนนำไปถึงสองครั้งอะไรเงี้ย
อ่า
ทุกคนก็พยายามเล่นในเกมของตัวเองแล้วเราก็กลับมาเสมอได้
อ่าครับเป็นเกมที่ยากมากครับชลบุรีเหมือนเขาก็เป็นทีมที่ดีฮะแล้วก็หลายทีมก็ยากที่จะมาเอาคะแนนจากบ้านเขานะ
ครับก็ผมว่าเขาเป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า
อ่า
เราเราก็พยายามเล่นในเกมแต่ว่าบางจังหวะอะไรเงี้ยมันก็อาจไม่ใช่จังหวะของเรา
ช่องว่างสิบคะแนนกับสิบห้าคะแนนโอเคนะครับ
โอเคครับพี่โอเค
อ่า
มั่นใจว่า ท้ายฤดูกาลอะไรเงี้ยเราผมว่าเรา โอกาสมันมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องคว้ามันให้ได้
อ่ายังมีเกมยากอีกอีกหลายๆนัดโดยเฉพาะนัดเยือนพีทีนะ
ครับ
ครับผมฝากอะไรถึงกองเชียร์ข้างหลังครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้ ยังยังได้ได้ยินเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีเหมือนเดิมถึงแม้ว่า
อ่า
จะโดนนำไปถึงสองครั้งนี้ก็ยังได้ยินเสียงเชียร์แรงกระตุ้นส่งให้พวกผมยังวิ่งยังแบบทำงานหนักในสนามได้ก็ขอบคุณมาก
แต่เกมหนักมากเพราะว่าชลบุรีเขาก็โอเคเป็นทีมที่ดีมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่โอเคเกมหนักมากอะชลบุรีทุกคนเลยชลบุรีทีมดีนะ
อืม
ยังต้องทีมดีด้วยวันนี้ นักบอลทุกคนทิ้ง วันนี้เกมที่ที่หนักอะมันดีดีดีขึ้นดีดีดี
นำถึงสองครั้งแต่เราก็กลับมาได้
ใช่อะหนักบัตวันนี้เราอยากอยากชนะนะมาเล่นเต็มที่เลยเสมอกันบัต
ก็โอเค
อาจจะโอเค
ใกล้แชมป์ละ
เออไม่ได้อะยังไม่ยังไม่หมด <laughs> ตอนแรกนี่ก็
ครับ
<laughs> ขอบคุณมาก อ่าขอบคุณมากครับเอ่อ ฟังครับขอบคุณมากมากครับ
เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ เราได้ผลที่โอเคกลับไป
โอเคครับก็ก็ถือว่าเราบรรลุเป้าหมายแล้วเพราะว่าเรามาเราต้องมีแต้มออกไปอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็ชื่นชมทุกคนถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะโดนนำทั้งสองครั้งแต่ว่าทุกคนก็สามารถรวมพลังแล้วก็สามารถอยู่ในเกมได้แล้วก็เราเรามีโอกาส
อืม
ดีพอสมควรในในวันนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเล่นแล้วก็แฟนบอลที่ที่มาเชียร์วันนี้
โดนนำถึงสองครั้งสองคาใช้เทคนิคยังไงกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้กลับมาให้ได้ครับ
มันเหมือนเป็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 นเหมือนแมตช์ที่แล้วแมตช์ที่เราเจอบุรีรัมย์ซึ่งเราเนี่ยเราโดนเราโดนนำเร็วมากแล้วก็เรากว่าเราจะกลับมาได้ก็
อ่า อ่า
ครึ่งหลังซึ่งตรงนั้นมันก็ถือเป็นสิ่งดีในวันนี้เพราะนำเรานำจุดผิดพลาดจากวันนั้นเนี่ยมาใช้ในวันนี้แล้วก็มันได้ผลจริงๆแล้วโค้ชเองก็ต้องชื่นชมเขาที่เขาวางแท็กติกมาดีแล้วก็ ทั้งนี้นะผู้เล่นทุกคน
นะ
สามัคคีกันแล้วก็ช่วยกันเล่นแล้วก็เก็บแต้มออกจากสนามแห่งนี้ได้
โอเคยังเส้นทางแชมป์
ผมว่าเส้นทางแชมป์โอเคไหมก็มันก็มันก็ เปิดกว้างสำหรับเรานะครับแล้วก็เราเราเราต้องมุ่งมั่นต่อไปเราต้อง มองแมตช์ต่อแมตช์ซึ่งแมตช์หน้าเราจะมาออกการ์ดแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายของเราแต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเราต้องมี ความมุ่งมั่นในในทุกเกมเหมือนเดิมที่ผ่านมาเรามีความมุ่งมั่นอยู่แล้วเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นให้เหมือนเดิมแล้วก็มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ก็เรามีโอกาสเยอะ
ครับ
นะครับแต่นี่บอกว่าฟุตบอลนัดนี้มันจะตัดสินด้วยด้วยความผิดพลาดบ้าง
อืม
ก็แล้วว่าลูกที่เราเสียสองประตูไม่ควรเสีย
อืม
แต่ต้องชมสปิริตนักฟุตบอลชมทั้งทีมวันนี้เราช่วยกันเล่นเราช่วยกันทำเราไม่กดดันกับเสียงเชียร์และเราสร้างโอกาสของเราซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ด้วยซ้ำแต่อย่างที่บอกว่า
อืม
แต้มหนึ่งที่เพียงพอ
อืม
ก็เราขยายการนำไปเป็นสิบแต้มครึ่ง
อืม
นะครับคือชลบุรีต้องตามมาถึงสิบเอ็ดแต้ม ถ้าจะแซงหน้าเราก็ไม่ใช่เป็นงานง่ายๆสำหรับผู้นำจ่าฝูงอย่าง
อ่า
นักเตะกลุ่มนี้ผมเชื่อว่าเขาอยู่ในช่วงช่วงมั่นใจนะครับวันนี้ขอบคุณแฟนบอลมาไกลนักเตะทุกคนไม่ยอมแพ้เพราะว่าเขาเราทำให้แฟนบอลผิดหวังไม่ได้
อ่าฮะ
นะครับต้องต้องชมแล้วก็ ก็ขอบคุณขอบคุณเจ้าบ้านชลบุรีที่ต้อนรับเป็นอย่างดีเรา ยังมีเกมที่ต้องเล่นกันต่ออีกสิบนัด
ครับ
นะครับอีกสิบนัดแล้วก็ฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการเรายังอาจจะต้องเจอกันอีก
ครับยังคาดหวังว่าจะเอาทุกถ้วยไหมฮะ
เพราะแน่นอนเราต้องการ ต้องการกลับมาลุ้นทุกแชมป์นะครับผมเชื่อว่าปีนี้เรามีทีมที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะสามารถลุ้นทุกแชมป์